วันนี้พาน้องม่อนออกมาวิ่งอีกแล้วนะคะ นี่ มาชม ยายเงินปลูก ผักละหรือผักชะอมนะคะ อีต้นนี้แตกแล้ว พาทุกคนมาดูผัก ผักชะอม ไม่รอเลยน้องม่อน จะวิ่งอย่างเดียว กระดึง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  แค่ก็มีบ้างดอกสองดอก ดึงดังดึงดัง ข้าวเริ่มออกแล้วนะคะ โอ้ผักบุ้งยอดงาม อันนี้อีก 4-5 ต้น อันนี้ยังไม่แตก ผักละ ถ้าปล่อยได้วิ่งลิฟต์เลย พาทุกคนมาชมข้าวเขียวๆ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ถ่ายทำ พอได้ส่งการบ้าน มาดูสวนผัก พี่สาวยายเงินล้อมรั้วอย่างดี พาน้องม่อนออกมาวิ่ง เห็นดอกบัวบานอยู่นะหนึ่งดอก ดอกนี้ไม่สวย เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเริ่มติดเริ่มมีเริ่มขยายพันธุ์ ดอกสายบัว พาน้องม่อนออกกำลังกายเดินเลาะ ทุ่งนานะคะ วิ่งวิ่งวิ่ง ออกกำลังกาย ชมบรรยากาศ ข้าวเขียวๆแล้วก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนวันนี้ วันนี้รู้สึกอบอ้าวไม่มีลม รอน้องแซลมอน อีไร่นี้เริ่มออกรวง เป็นข้าวคนละพัน นี่เราออกรวงแล้ว งาม มีดอกหญ้าปน รอน้องแซลมอนจี้อยู่นะคะ จี้นานจังเลย ชมธรรมชาติไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จยัง เสร็จแล้ว จี้นานจังเลย หมาน้อยไม่อยู่คอนโด แต่มาอยู่ทุ่งนา นี่ ต้นมะม่วง ต้นเล็กๆก็มีลูก น้ำแห้งหมดแล้ว ฝนตกไม่แรง ฝนตกเล็กน้อยพรมๆ พรำๆ มาดูต้นกล้วยแคระกันนะคะ เอ้า ทำไมเป็นสาวไวจริงเลย อ๋อ ยายเงินตัดไป อันนี้ได้เวลาออกปลี ตัดออกทาง ได้เวลาออกปลีเขาก็เลยออกเป็นปลีเล็กไปเลยเนี่ย ไปเดินเดิน น้องม่อนพาเลาะนะคะ เลาะป่ากล้วยด้วย ไปเดิน พาวิ่งออกกำลังกายมาขี้ไปเยี่ยว อยู่แต่ในบ้าน ดูกล้วยก่อนมันมีสุกอีกหรือยัง ยังไม่สุก จวนแล้วเนี่ย ถ้าเผลอเดี๋ยวนกมากิน เครือนี่แก่แล้ว ไปเดิน ต้องไปพร้อมยายนะม่อนนะ แต่ต้นบักกะทันดอกนี้มัน ตรงนี้มันไอเนี่ย มันไม่มีลูกเลย มันอยู่ใกล้ต้นกล้วย ข้ามได้ไหมครับ เดี๋ยวยายปิดน้ำก่อน รู้สึกว่าจะรั่ว ฝนไม่ค่อยมาแล้วแหละ ฝนตกไม่แรง เปื้อนเลยน้องแซลมอน ต้องจูงไปเด้อ ปล่อยแบบวิ่งตามเองไม่ได้หรอก เพราะว่าหมาใหญ่มี กลัวหมาใหญ่ ไหวไหมครับ ไหว ข้ามได้ กลัวหมาใหญ่วิ่งไล่กัด รู้สึกว่าออกรวงเยอะแล้วไร่นี้ ข้าว หน่อไม้ก็ไม่ได้มาดูเลย ไป สงสัยจะมีนะมั้งหน่อไม้ น้องแซลมอนพาเลาะนะคะ เลาะไปหนึ่งรอบไร่นา เดี๋ยวดูหน่อไม้ก่อน หน่อไม้ไม่มี สงสัยหมดฤดู หมดฤดูหาหน่อไม้ มีสายไฟอะไรมาตกหย่อนยานอยู่ตรงนี้ หน่อไม้ไม่มี เดี๋ยวอีกไม่นานลมก็ออก ลมทางเหนือก็ออก น้ำก็จะเริ่มแห้ง ไปดิ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปน้องแซลมอน พาเที่ยวพาเดิน มาชมข้าวเขียวๆ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไปจ้า